นิวยอร์กกลายเป็นเมืองน้ำแข็ง กองทัพน้ำแข็งบุกเข้ายึดทุกถนน ผู้คนถูกแช่แข็งเป็นรูปปั้นทีละคน แต่แล้วเปลวไฟก็ปะทุขึ้น ใครกันคือชายปริศนาที่กล้าท้าทายความหนาวเย็นนี้ ดูให้จบ เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปมันน่ากลัวกว่าที่คุณคิด กองทัพน้ำแข็งบุกนิวยอร์กขณะที่ผู้อพยพสิ้นหวัง หิมะตกหนักเกินปกติ ฟ้าถูกกลืนด้วยสีเทาหม่น ลมเย็นเสียดแทงผิว นิวยอร์กไม่เคยเงียบแบบนี้มาก่อน เสียงไซเรนดับลงตั้งแต่เมื่อคืน ผู้คนหายไปจากถนน เว้นแต่ร่างในเงามืดที่เคลื่อนไหวช้าฮ่าฮ่าชายชราผู้หนึ่งยืนแข็งทื่อ เสื้อโค้ทเก่าถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ตาของเขาเบิกโพลงริมฝีปากสั่นระริก ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะสิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้า ริมฝีปากแตกระแหงพยายามจะเอ่ยบางอย่าง แต่เสียงไม่อาจหลุดออกมา เงาดำสูงตระหง่านเรียงรายตามถนน ชุดเกราะของพวกมันปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็งหนา แววตาไร้ชีวิต แต่จับจ้อง รอยเท้าหนักอึ้งกระแทกพื้นถนน แตกร้าวเป็นน้ำแข็งใต้ฝ่าเท้า เสียงลมหายใจดังเหมือนลมหอนของพายุ พวกมันมาแล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นจากเงามืด ร่างของผู้อพยพกลุ่มหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังซากรถ เด็กน้อยหลับตาแน่นในอ้อมแขนของแม่ ไม่มีใครกล้าขยับ ความเงียบถูกกลืนกินจนกระทั่ง เสียงแตกร้าวของกระจกดังก้อง ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน บางสิ่งเคลื่อนตัวผ่านเงามืด บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเคลื่อนที่ช้าๆออกจากเงามืด สูงใหญ่กว่าคนทั่วไป แขนขายาวเกินปกติ ผิวหนังขาวซีดไม่ซีดมันถูกปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็ง ดวงตาสีดำสนิทไม่มีแววชีวิต แต่จับจ้องตรงมา แม่กอดลูกแน่นขึ้น มือของเธอสั่นระริก เธอพยายามกลั้นหายใจ เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามา กราบ กราบ เสียงน้ำแข็งแตกร้าวใต้ฝ่าเท้ามัน ผู้อพยพชายคนหนึ่งขยับตัวถอยหลังช้าฮ่าฮ่าได้ แกรงเท้าของเขาเตะเข้ากับกระป๋องโลหะเก่าฮ่าฮ่าเสียงนั้นดังก้องกลางถนนอันว่างเปล่า ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้แต่สายลมก็เหมือนจะเงียบไปชั่วขณะ สิ่งมีชีวิตนั่นหยุดเดิน หันศีรษะช้าฮ่าฮ่าข้อต่อของมันส่งเสียงดังกรอบ กราบ ดวงตาสีดำของมันล็อกเป้า อุณหภูมิรอบตัวลดต่ำลงอย่างฉับพลัน ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาวหนาทึบ ไม่มีใครขยับ แต่พวกมันเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาเร็วขึ้น ก่อนที่ใครจะส่งเสียง เงามืดอีกกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากซอยข้างถนน ให้ดำเนินต่อในทิศทางไหน ให้เปิดเผยที่มาของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้หรือให้เหตุการณ์ยิ่งมืดมนขึ้น เงามืดอีกกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นจากซอยข้างถนน เสียงฝีเท้าหนักอึ้งดังก้อง พื้นถนนเย็นเฉียบยิ่งขึ้น กราบ กราบ พวกมันเดินเป็นแนวตรง แสงไฟถนนกระพริบติดติดดับดับ เผยให้เห็นเงาร่างสูงชะลูด เกราะน้ำแข็งของพวกมันสะท้อนแสงสีซีดจาง ในมือพวกมันถือบางอย่างหอกน้ำแข็ง ปลายแหลมคมราวกับมีดแก้ว เสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกจากหญิงสาวที่อุ้มเด็ก ผู้อพยพอีกคนหนึ่งถอยหลังไปชิดกำแพง มือของเขากำแน่นรอบคอเสื้อของตัวเอง เหงื่อเย็นไหลลงสันหลังแม้อากาศจะเย็นจัด พวกเราต้องไปจากที่นี่ เสียงหนึ่งกระซิบแผ่วจากกลุ่มผู้อพยพ แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เพราะทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เงากลุ่มใหม่ พวกมันแตกต่างจากกลุ่มแรก พวกมันไม่ได้เป็นแค่ทหาร ท่ามกลางกองทัพน้ำแข็งนั้น มีร่างหนึ่งที่สูงกว่าพวกมันทั้งหมด สวมเสื้อคลุมยาวลากไปตามพื้นน้ำแข็ง ใบหน้าถูกซ่อนอยู่ภายใต้หมวกเกราะหนาหนัก รังสีเย็นเยียบแผ่ซ่านออกจากตัวมัน ขณะที่มันก้าวเข้าใกล้ ถนนทั้งสายก็กลายเป็นน้ำแข็งในพริบตา ผู้อพยพเริ่มหายใจติดขัด เหมือนอากาศถูกแช่แข็งไปพร้อมกับทุกสิ่ง ยอมจำนน เสียงหนึ่งดังก้องในหัวของทุกคน ไม่ใช่เสียงมนุษย์ แต่เย็นเยือกและแหลมลึก มันไม่ได้พูดด้วยปาก แต่มันบังคับให้ทุกคนได้ยิน จงก้มหัว ก่อนที่สายเกินไป ให้ดำเนินต่อยังไง ให้มีการต่อต้านหรือให้เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในเงื้อมือของพวกมัน ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าหายใจแรงเกินไป แต่ทุกคนได้ยิน จงก้มหัว ก่อนที่สายเกินไป เสียงนั้นดังก้องในหัว เหมือนถูกฝังลึกลงไปในจิตใจ บางคนเริ่มทรุดลงกับพื้น มือสั่นละริก ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว แต่ชายคนหนึ่งไม่ยอมก้มหัว เขากัดฟันแน่น ฝ่ามือกำเสื้อขาดรุ่งริ่งของตัวเอง ลมหายใจของเขาออกมาเป็นไอสีขาว ดวงตาจับจ้องไปที่ร่างสูงในเสื้อคลุมน้ำแข็ง แกเป็นใคร เสียงของเขาแหบพร่าแต่แน่วแน่ เงาร่างนั้นหยุดเดิน หัวของมันเอียงเล็กน้อย เหมือนกำลังสนใจ ความเงียบปกคลุม ลมหนาวนิ่งสนิทราวกับโลกหยุดหมุน แล้วเสียงแตกหักก็ดังขึ้น แครก ชายที่กล้าท้าทายมันทรุดลงกับพื้น ขาของเขาถูกแช่แข็งเป็นน้ำแข็งโปร่งใส เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ผู้อพยพคนอื่นๆผงะถอยหลัง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง เงาร่างในเสื้อคลุมก้าวเข้ามาใกล้ หยุดยืนตรงหน้าชายที่กำลังดิ้นรน มันยกมือขึ้นช้าๆ นิ้วมือเรียวยาวของมันมีเกล็ดน้ำแข็งปกคลุม แค่เพียงปลายนิ้วแตะไปที่หน้าผากของเขา เสียงแตกหักก็ดังขึ้นอีกครั้ง ร่างของชายผู้นั้น กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งในพริบตา ดวงตาของเขายังคงเบิกกว้าง แช่แข็งอยู่ในวินาทีสุดท้ายของความหวาดกลัว ไม่มีใครส่งเสียงอีกต่อไป แม้แต่เด็กน้อยก็ยังกลั้นสะอื้น เงาร่างในเสื้อคลุมลดมือลง ใครจะเป็นคนต่อไป เสียงเย็นยาเยือกดังสะท้อนอยู่ในหัวของทุกคน ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครขยับ แต่จากเงามืดข้างถนน บางสิ่งขยับตัว ดำเนินต่อยังไงดี มีฝ่ายต่อต้านเกิดขึ้นหรือให้ความสิ้นหวังครอบงำทุกอย่าง จากเงามืดข้างถนน บางสิ่งขยับตัว มันเคลื่อนไหวช้าฮ่าแต่แน่วแน่ แสงไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะ เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่ง ไม่ใช่ทหารน้ำแข็ง แต่เป็นมนุษย์ เสื้อคลุมสีดำขาดรุ่งริ่งปลิวไหวในสายลมเย็นเยือก มือของเขากำบางสิ่งไว้แน่น ดวงตาไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธแค้น เงาร่างในเสื้อคลุมน้ำแข็งหันไปช้า ฮ่า มันรับรู้ถึงบางอย่าง กลิ่นของการต่อต้าน เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวทุกคน เงานั้นก้าวออกมาจากตรอกอย่างชัดเจน ชายผู้นี้ ใบหน้าของเขามีรอยแผลเป็นจากน้ำแข็งกัด แต่ร่างกายยังคงยืนหยัด มือของเขาถือคบไฟ เปลวไฟลุกโชนท่ามกลางความหนาวเย็น แสงสีส้มสั่นไหวสะท้อนในดวงตาของทุกคน เปลวไฟ สิ่งเดียวที่สามารถละลายน้ำแข็งแห่งความสิ้นหวัง เงาร่างในเสื้อคลุมขยับตัว มันเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลัง หัวเราะโง่เขลา มันยกมือขึ้น ลมหนาวหมุนวนรอบตัว น้ำแข็งเริ่มก่อตัวรอบคบไฟ แต่ก่อนที่เปลวเพลิงจะถูกกลืนกิน ชายคนนั้นขว้างมันออกไป เปลวไฟลอยอยู่กลางอากาศ ทุกสายตาจับจ้องมัน ก่อนที่มันจะกระทบพื้นน้ำแข็ง เปรี้ย เปรี้ย พื้นน้ำแข็งแตกเป็นเสียง ฮ่า เปลวไฟลามไปรวดเร็วเกินคาด ไอความร้อนแผ่ซ่านผ่านพื้นถนนที่เคยเย็นเฉียบ เงาร่างในเสื้อคลุมชะงักไปครู่หนึ่ง ทหารน้ำแข็งรอบตัวมันเริ่มก้าวถอยหลัง ดวงตาสีดำสนิทของพวกมันสะท้อนแสงไฟสั่นไหว ร่างของชายผู้ขว้างคบไฟยังคงยืนหยัด มือของเขาคว้าคบไฟอีกอันจากกระเป๋าเสื้อ มนุษย์ไม่ได้ไร้หนทางอย่างที่แกคิด เสียงของเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น เปลวไฟในมือของเขาสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ความเงียบแผ่ปกคลุม ก่อนที่เงาร่างในเสื้อคลุมจะก้าวไปข้างหน้า เร็วกว่าเดิม มือของมันพุ่งไปทางชายคนนั้น ความร้อนของแกจะดับลงที่นี่ พายุหิมะหมุนตัวขึ้นรอบ ฮ่า อากาศเย็นจัดจนกระจกอาคารโดยรอบแตกร้าว แต่วินาทีต่อมา เสียงปืนดังขึ้น ปัง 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 ประกายไฟกระทบชุดเกราะน้ำแข็ง จากซอกตึกด้านข้าง เงาร่างหลายคนปรากฏตัวขึ้น ผู้อพยพไม่ใช่แค่เหยื่ออีกต่อไป พวกเขาซ่อนตัวรอเวลานี้ มือของพวกเขาถือขวดที่เต็มไปด้วยของเหลวบางอย่าง ระเบิดเพลิง พวกเขาไม่ได้มาเพื่อตาย พวกเขามาเพื่อต่อสู้ ชายที่ถือคบไฟสบตากับพวกเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะพุ่งตัวไปข้างหน้า ตรงไปหาเงาร่างในเสื้อคลุม และความร้อนจากเปลวเพลิงปะทะกับความหนาวเย็นอันไร้ขอบเขต เปลวเพลิงปะทะกับความหนาวเย็นอันไร้ขอบเขต ไอร้อนปะทะกับกระแสลมเย็นเยือก เสียงน้ำแข็งแตกกระจายดังก้องทั่วถนน ชายที่ถือคบไฟพุ่งเข้าหาเงาร่างในเสื้อคลุม แกไม่ใช่พระเจ้า เขาคำรามก่อนเหวี่ยงคบไฟเข้าใส่ร่างนั้นเต็มแรง ฟู่หม่ม เปลวไฟระเบิดเป็นวงกว้าง เผาผลาญผ้าคลุมของมันจนเกิดกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งๆ เสียงแหลมสูงกรีดร้องก้องอยู่ในหัวของทุกคน ร่างในเสื้อคลุมก้าวถอยหลังเป็นครั้งแรก แต่มันไม่ล้ม ควันที่ปกคลุมเริ่มจางลง เผยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ ร่างของมันไม่ใช่มนุษย์ ใต้ผ้าคลุมนั้น คือโครงกระดูกที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งสีดำ เส้นเลือดสีฟ้าส่องแสงเรืองรองอยู่ใต้ผิวโปร่งแสงของมัน ไฟของมนุษย์ มันน่าขัน เสียงนั้นไม่ได้ดังจากปาก แต่มันสะท้อนก้องไปทั่วถนน แว่วเข้าไปในสมองของทุกคน มืออันยาวเหยียดของมันยกขึ้น น้ำแข็งใต้เท้าเริ่มไหลรวมกัน เปลี่ยนเป็นหอกแหลมสีดำ เล็งตรงไปที่หัวใจของชายผู้ถือคบไฟ ฟูบ หอกน้ำแข็งพุ่งออกไปด้วยความเร็วสายฟ้า ปัง เสียงระเบิดดังขึ้นกลางอากาศ กระสุนจากปืนลูกซองของใครบางคนตัดผ่านหอกน้ำแข็งจนมันแตกเป็นเสียง ฮ่าฮ่าชายผู้ถือปืนก้าวออกจากเงามืด ใบหน้าของเขาถูกพันไว้ด้วยผ้าผืนเก่า สายตาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกแกไม่ใช่พระเจ้าเหมือนกัน เขาขยับปืนลูกซอง และพวกเราจะทำให้แน่ใจว่าแกจะไม่ลืมหายใจอีก เงาร่างในเสื้อคลุมยืนนิ่ง เศษน้ำแข็งสีดำโปรยลงจากหอกที่ถูกยิงจนแตก มันก็มองมือของตัวเองช้าฮ่าฮ่าก่อนจะเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง พวกเจ้าคิดว่าข้าฆ่าได้หรือ เสียงนั้นเย็นเยือกดังก้องอยู่ในหัวของทุกคน ดวงตาสีดำสนิทของมันเริ่มเรืองแสง ฟูบ ลมพายุพุ่งออกจากร่างของมัน แรงลมมหาศาลกระแทกทุกคนกระเด็นไปคนละทิศทาง ผู้คนกรีดร้องเมื่อร่างของพวกเขากระแทกกับกำแพงและพื้นน้ำแข็ง ชายที่ถือปืนลูกซองพยายามลุกขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะได้ยิงอีกครั้ง มือของมันยื่นออกไป แล้วทุกอย่างหยุดนิ่ง กราบ เสื้อผ้าของเขาถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งในพริบตา ความเย็นแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาวก่อนที่ เปรี้ย ร่างของเขากลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งทันที ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงติดอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา เงาร่างในเสื้อคลุมก้าวไปข้างหน้า มันยื่นมือออกไปอีกครั้ง ผู้อพยพทั้งหมดเริ่มแข็งเป็นน้ำแข็งทีละคนราวกับโลกกำลังถูกแช่แข็งไปพร้อมกัน แต่ก่อนที่ความสิ้นหวังจะกลืนกินทุกสิ่ง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ตู้ม เศษซากอาคารแตกกระจายกลางอากาศ ไฟลุกท่วมถนน ทหารน้ำแข็งถูกแรงระเบิดฉีกเป็นชิ้นฮ่าฮ่าบางอย่างกำลังมา